สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมอยู่กับผม ThanaTos อีกแล้ว กับ game PointBlank นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นช่วงคริสต์มาสแล้วนะครับผมนี่อยู่กับคุณ Nevermind สามเก้าเจ็ด เช่นเคย เจ้าเก่าไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ยังไม่เปลี่ยน <laughs> แล้วก็ยังจะไม่เปลี่ยน
ยังไม่เปลี่ยนชื่อ
ครับ แล้วก็ยังจะไม่เปลี่ยนนะครับผมนี่ก็จะมีสินค้านำเข้า เพิ่งมาสั่งตรงมาจากร้อนเลยครับ จากคลังแสง Garena นั่นเอง อือหือนะครับผมเป็น แอล แปดสิบหก แอล เอส ดับเบิลยู Christmas นะครับผม X Xmas เหมือนกันนะครับผม คือความหมายเดียวกัน การก็เป็นปืนกล แอล แปดสิบหก ธรรมดา ไม่มีอะไรมาก นอกจากกระสุนที่เยอะกว่าปกติ ซึ่งรวมๆแล้วตอนนี้ที่ผมใช้ไอเทมเพิ่มกระสุนด้วยก็จะมี หกร้อยสามสิบ นัด <laughs> ยิงกันมันเลยทีเดียว หกร้อย นัด <laughs> ซึ่งเป็นเขาเรียกนะเวลา ซึ่งเป็นมันเยอะที่สุดเลยป่ะ หรือว่าไง
เยอะสุดแล้ว
ใช่ครับ เยอะที่สุดใน game เลยนะครับผม เพิ่มแล้ว โอ้ยิงกันแบบมันเลยอ่ะ จริงๆ เดี๋ยวลองยิงดูก่อนนะ เออ
สุด
อืม เนี่ย
ๆเออลิงยังไม่หมดเลยลิงทั่ว
จะโดนจะโดนหาร้องว่าโปรกระสุนได้ <laughs> ยิงกันโอ้นะครับผมกดหมดแม็กก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ มีดีตรงที่ลายนะครับ สังเกตลายเป็นลายเหมือนต้นลายแดงสลับสีเขียวต้นคริสต์มาสนั่นเองนะครับผม แล้วจะมีสีเหลืองบ้างตรงด้ามจับ เน้นสีแดงและก็เขียวเหลืองนะครับ เหมือนสัญญาณไฟจราจรเลยวะ ครบเลยนะมีแค่สีดำที่ดำจับนะครับผมก็เอามาได้สีสันค่อนข้างหวานแหววเกินนะครับผม ซึ่งไม่ค่อยเข้ากับปืนกลเท่าไหร่เลย อืม นะครับผมกระสุนมีร้อยสิบสามนัดนะครับผมบรรจุได้โคตรเยอะเลยทีเดียวแม็กเดียวนะ หนึ่งแม็กอะโอ้โห <laughs> อันนี้ครับผมจะมาลองทดสอบ
เยอะกว่าเอ็ม เค อีกเหรอ
ฮะ
เยอะกว่าเอ็ม
ครับผมเอ็มเค
เค อีกเหรอ
ร้อยห้าสิบนัดนะรู้สึกผมจะรู้สึกว่าเช่นนั้น เอ็ม เค สี่สิบหก นะแต่ผมขอไม่เอาอันนั้นมาเทียบแล้วกันเพราะว่าความสามารถมันต่างกันลิบลับนะครับผมกับ แอล หก นั่นเอง การยิงนะครับผมกด ค้างก็กดได้กดคลิกย้ำๆก็กดได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวลองกดค้างดูก่อนนะครับฉายาตอนนี้ถอดออกเกลี้ยงเลยนะครับคุณได้ว่ามาช่วยไปอยู่ริมสุดนู่นเลยครับผม ตรงปลายทางนู่นเลยครับ นะครับผมนี่ตอนนี้เราใช้ ทอรัสเลเวลสี่นะครับผมซึ่งมีกล้องติดแน่ระเบิดหวานแหวว นะครับผมซึ่งจากที่ซูมนี่แล้วชื่อไม่ขึ้นแสดงว่ายังไงก็ยิงไม่ถึงนะครับแต่ถ้าเป็นปืนกลนี่ถึง
เดี๋ยวจะขึ้นนะฮะ
ครับ ใช้ปืนหกในการช่วยเล็งนะครับผมเนี่ยถ้าชื่อไม่ขึ้นแสดงว่ายิงไม่ถึง บาสนี่นะครับชื่อถึง การยิงนะครับผมคลิก ถ้าคลิกรัวจะทำให้ระยะไกลมันไม่แม่นอยู่แล้วเนาะสำหรับปืนกลนะครับผมระยะไกลไม่มีความแม่นยำเท่าไหร่ ต้องคลิกทีละนัด เฮ้ย ตายยากนะครับผม <laughs> โอ้โห
มันไม่โดนนัดหนึ่งด้วยอ่ะ
power มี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 ยิงไม่โดนเหมือนกันนะครับผมซึ่งผมไม่ได้ขยับเมาส์เลยทีเดียว สังเกตได้ว่ามันจะมี จุดที่ตำแหน่งที่ยิงไม่โดน โอ้เนื่องจากระยะที่มันไม่แม่นนั่นเองโอเคครับมาแล้วครับผมมองไม่เห็นครับขออภัย ซึ่งก็คือถ้าคุณกดค้างอะหาความแม่นยำไม่ได้ทีเดียวอาจจะเข้าหัวก็ได้แต่ฟุกนะครับผมนี่ ถ้าคุณกดค้างคุณต้องเผื่อแรงดีดของมันนะครับ โดนไหมครับเนี่ยมันโดนบ้างแหละสะกิดบ้างแหละแต่นะ
น้อยมาก
ดูจากลักษณะแล้วเมื่อกี้ยิงไปทั้งหมดกี่นัดไม่รู้นะครับผมแต่รู้สึกจะเกือบเจ็ดสิบหกสิบนัดอะประมาณหกสิบกว่านัดได้ หกสิบสี่
เลือดเหลือ เลือดเหลือหกสิบเจ็ด
ประมาณหกสิบสี่นัดนะครับผม เหลืออะไรนะ
หกสิบเจ็ด
โอ้โหยิงไปตั้งหกสิบกว่านัด <laughs> เลื่อนเหลือตั้งเยอะโอ้โห ซึ่งถ้าคุณกดทีละนัดจะหวังผลได้เยอะขึ้นนะแล้วก็ใช้กล้องเล็งช่วย มีประสิทธิภาพมากที่สุดซึ่งการเล่นกล้องนี้ก็จะเป็นเล่นแบบ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับผมซึ่งเหมือนกันในการยิงคือกดคลิกมันจะออกแบบ burst mode ก็คือยิงแบบสามนัด ต่อคลิกต่อคลิกเมาส์ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราคลิกสามนัดเนี่ยก็จะมีความการเฉ เป้าบ้างนะแต่ถ้าเราคลิก ทีละนัดเลยเนี่ยจะให้ความแม่นยำขึ้นเป็นที่ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิ่งคลิกย้ำๆไม่ต้องพูดถึงครับนี่ ให้คุณเล็งเผื่อหน่อยนะครับ ประมาณแกนที่สาม นะ เส้นที่สามนับจากตรงเส้นกะเส้นหลักนะ เส้นหลักเส้นที่หนึ่งนะ อย่างเงี้ย แล้วค่อยยิง จะได้ผลกว่านะ
เดี๋ยวหัวหมดเลยไม่โดนเลย
ไม่โดนครับ เพราะว่าผมเล็งสูงกว่าอยู่ ก็เล็งประมาณตัวนะ อย่าเล็งหัวนะ ปืนนี้ไม่เน้นหัวนะครับ นี่ ยังไม่โดนนะ เล็งเอาเอาเป้าลงเล็งๆยังไม่โดน
โดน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 
ไม่ไม่โดนหัวครับ
ขอโดนตัว
ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ หน้ากากหลุด <laughs> อาจารย์ก็โหลกปิวแล้ว อืม
เดี๋ยวจะหามาใส่แป๊บนึง
ครับ
หาไหนอ่ะ
อ่าครับ หาแล้วครับ หาไม่เจอครับ เดี๋ยว เดี๋ยวช่วย ช่วยไหมครับ ช่วยไหมครับ ช่วยหาไหมครับ
โอเคครับ
โอเค ช่วยหานะครับ ถ้าคุณเจอศัตรูแล้วคุณนั่งเล็งอย่างเงี้ย คุณโดนสวนกลับแน่นอน ใช่ไหมนะนะนะ แค่โผล่ไปนิดเดียวคุณไม่ คุณไม่มีเวลาจะมานั่งรอศัตรูเฉยๆแล้วค่อยเล็งอย่างงี้ไม่มีเวลาหรอก คุณต้องออกมาแป๊บเดียวแล้วก็ยิงแล้วก็หลบเลย ประมาณเนี้ย อย่างเงี้ย จะทำให้ควบคุมยากนิดหน่อยกระสุน
เหลือสอง
แล้วอะไรนะ
เหลือสอง
ครับ
Headshot.
เรียบร้อยครับผม
ก็หัวแล้ว
หน้ากาก เดี๋ยวผมช่วยผมช่วยหาแล้ว เดี๋ยวก็มาครับ เดี๋ยวก็ใส่แล้ว นะครับ ราคาขายก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แคชต่อวัน ใช่ป่าวะ หรือ หกร้อยห้าสิบ วะ ไม่รู้นะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงตัวหนังสือข้างล่างตรงนี้นะครับ
รู้เลย
บนจอนี่เอง เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะ ราคาว่าเท่าไหร่ ฉายาเดี๋ยวค่อยบอกนะ สำหรับความแม่นยำ ถ้าคุณใส่กระสุน Hollow Point จะช่วยได้เป็นอย่างดีนะ เนี่ย กับระยะไกลๆ แต่ถ้าเป็นระยะใกล้ ไม่ต้องพูดถึง Full Metal Jacket ก็สบาย ยิงได้เลยอ่ะ คือเพิ่มความแรงของปืนอีกใช่ไหมก็ช่วยในการ support การยิง ยิงเฉยๆครับผม ยิงเฉยๆครับ ยิงเฉยๆนะครับ เนี่ยครับ การคลิกเดียวนัดไม่ต้องรัว ค่อยๆเร่งรีบไป แต่อย่ายิง ไม่ต้องรีบมาก ให้กระสุนเกาะระดับคอก็พอ อย่าไป แต่ถ้าคุณกดค้างอย่าเล็งหัวนะ เล็งตัวนะ กดค้างนะ กดค้างประมาณเล็งตัวไว้ แล้วค่อยลากเข้าหัว จะดีที่สุด
เวลาเจอศัตรูก็นั่งนั่งเล็งเลย
Chain headshot.
ใช่
นั่งยอแล้วกดเข้าตัวทันที
จาก เมื่อสักครู่ในการยิงปาด ก็จะเห็นได้ว่าประสิทธิภาพในการปาดค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าศัตรูโยกยิงล่ะ ศัตรูโยกด้วยล่ะ นะ จะ จะ อ่า ลองโยกไปซ้ายขวายิงไปด้วยนะครับ ยิงสวนไปด้วยครับ แต่ใช้ลูกโม่นะ ถ้าปืนกลเดี๋ยวผมยิงไม่ทัน นะครับ จากระยะเนี่ย เห็นไหม จากที่ระยะกันสาย เนี่ย ถ้า คิดว่าสับกันอย่างเงี้ย ยังไงก็ยิงไม่โดนนะครับ ให้เรา ให้เราทำงี้ครับ ลงไปแล้วนั่งกดค้างอย่างนี้เลยครับ <laughs> ใช่เหรอวะ ใช่เหรอ ไม่ ไม่น่าใช่นะ
ไม่ไม่เจอ ยิ้มกดยิ้มหน่อยแบบนึง
ไม่ ไม่น่าใช่นะ ถ้า ถ้ารู้สึกเมื่อกี้ไม่น่าใช่นะ แต่เมื่อกี้ผมก็
ไม่พอพอเจอเสร็จแล้วแต่นั่งกดตัวไปเลย
กวนเล่นๆ กดตัวนะครับ เน้น เน้นกดตัวมากกว่า
กด
เพราะ เพราะต้องขึ้นชื่อกับปืนกลน่ะ ให้สมกับราคาปืนกลนะ
ใช่
เล็งระดับตัวแต่เข้าหัวได้ก็แจ็คพอตแล้วครับนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมราคาก็ ซื้อจับจองก็ได้ง่ายนะไม่แพงเท่าไหร่นะแล้วก็แบบมันอ่ะ มันมันตรงที่ยิงแบบ non-stop ก็ยิงกำแพงนะ แต่อันนี้แรงถีบกระสุนแบบกดค้างเลยนะครับ สังเกตอันนี้คือถอยยาไม่ได้ใส่นะ นี่ขึ้นจากระยะเส้นประมาณนี้ที่ผมเล็งกลางเส้น นัดแรกจะโดนตรงกลางตรงตรงเป้าเป๊ะนะครับ นี่แล้วค่อยขึ้นไปประมาณเส้นนี้ก็ประมาณหนึ่งช่องครึ่ง ของกำแพงเนี่ยหนึ่งช่องครึ่งนะ ถือว่าไม่เยอะถือว่าไม่เยอะเบาดีดน้อยด้วย กระสุนเยอะด้วย นี่แบบกดค้างแบบลากคุมปืนด้วยนะเนี่ยดู แต่ข้อเสียของการยิงกระสุนเยอะๆขนาดนี้ก็มีข้อเสียค่อนข้างอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ
สุดสุด
ซึ่งก็คือเวลาคุณกดค้างตลอดเนี่ย กระสุนจะใส่ออกด้านข้างซึ่งคุณก็ไม่รู้เลยว่ามันจะออกข้างซ้ายหรือขวา มันเป็นปืนกลอ่ะเนี่ย ถ้าคุณไม่นั่งยิงอ่ะนะถึงคุณจะนั่งยิงแต่เริ่มรู้สึกเห็น ถ้ามองกระสุนดีๆอ่ะมันจะออกด้านข้างนิดนึง เนี่ยทำให้หวังผลในการยิงค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ไกลๆระยะเน้นใช้กล้องช่วยแล้วก็นั่งนั่งโยกแล้วก็ ยิงแบบคลิกเทียนัดนะครับ เร่งจังหวะก็ได้ถ้าคุณถ้าคุณคิดว่ามันตรงกระสุนมันตรง กับของตัวเอง แต่สำหรับผมแล้วผมว่าไม่ไม่ควรเท่าไหร่ถ้าเจอกับอาร์คนี่ซวยเลยเนี่ย <laughs> โอ้ย
บริษัทเล่นเสือ
L L แปดสิบหก เป็นปืนเน้นปืนกลที่เน้นยิงระยะกลาง อย่าใกล้สุดนะครับระยะกลางก็ประมาณตรงนี้นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้คือระยะกลางส่วนนี่ครับอันนี้คือระยะใกล้นะครับผมสู้
ไม่โดนว่ะ
<laughs> สูงละ ซึ่งซึ่งถ้าแลกกับอาร์คหรือคิดนี่โอ้จบอะ จริงๆระยะกลางพอนะครับแล้วก็อย่าไกลเกินไปนะไกลเกินไปข้อเสียของปืนกลมันก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้ว เนี่ยเงี้ยคุณเอาปืนกลยิงกับเขาเนี่ยแล้วเขาอักสวนกลับมาคิดว่าคุณคิดว่าค่ายิงเขาโดนก่อนก็จบ แต่ความแม่นยำมันหวังยากครับ บางทีก็ยังไม่โดนเลย นั่นหน้ากากปิว
อากาศ
นี่ใส่ full metal jacket มาช่วยนะเนี่ยยังปิวอีก โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใน game ดีกว่าครับผมไปครับ ไป
ไปแล้ว
ไปอือ
โอ้โหแลกกันนะ
candy grenade นะครับผมของอีเวนต์ตอนคริสต์มาสซื้อไว้นะครับถ้าคุณอยากถ้าคุณชอบเอฟเฟกต์ Double kill. Triple kill. Chain killer. Double kill.
ดูเลย
<laughs>